ปากซอย105 105 Light Talk.
ขอย้อนเล่าให้ฟังแบบนี้คุณผู้ฟังคือเรื่องเริ่มวันที่ 10 พฤศจิกายน วันที่ 10 พฤศจิกาเนี่ยเขามีการขายหุ้นมอออกมาเป็นล็อตใหญ่ หุ้นลงไปติดฟลอร์2วันติดคือ 30% เนี่ยมันลงไปที่ฟลอร์แล้วมันก็มีการตั้งขายใช่ไหมก็มีคน match เข้ามาซื้อผ่าน 11 โบรกปรากฏว่าพอถึงวันจ่ายเงิน การซื้อหุ้นเนี่ยเขาใช้หุ้นของมอเนี่ยมาค้ำได้3เท่าดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องจ่ายเงินปรากฏว่าคนที่ซื้อหุ้นเนี่ยไม่จ่ายปรากฏว่าโบรกก็ต้องจ่ายให้กับผู้ขายหุ้นใช่ไหมมันเลยกลายเป็นว่าเอ๊ะถ้าเบี้ยวกันขึ้นมาโบรกจะเสียหายคนละเป็นพันล้านแล้วก็เฉี่ยวพันล้านเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ในตลาดหลักทรัพย์ถามอาจารย์ท่านนี้สิครับเพราะว่าได้ทั้งตลาดทุนได้ทั้งเอเปกแล้วเดี๋ยวอาจจะได้ทั้งโทรทัศน์แถมด้วยว่าลิขสิทธิ์บอลโลกเอาไงดีรองศาสตราจารย์ดร.อนุสรณ์ธรรมใจครับสวัสดีครับอาจารย์อนุสรณ์ครับ
สวัสดีครับคุณวัฒนพงศ์นะครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังนะครับ
ครับอาจารย์
พอดีเช้านี้ผมจะติดภารกิจนะเพราะว่าอาจจะคุยได้ไม่นานนะ
ได้ครับอาจารย์ครับครับ
พอดี มีจัดเวทีไอเสวนาทางวิชาการเรื่องเอเปกนะ
เอเปก นี่ไงฮะแต่ก่อนจะ
ที่ธรรมศาสตร์ครับ
ใช่ก่อนจะเอเปกอาจารย์คือผมนึกตั้งนานว่าใครจะพูดตลาดทุนพูดเอเปกแล้วก็พูดโทรทัศน์ได้ในคนเดียวกันได้ชื่อมาเป็นอาจารย์อนุสรณ์นี่แหละฮะอาจารย์เป็นบอร์ดตั้งแต่
ขอบคุณครับ
Family Know How ก็คือบริษัทลูกที่ทำสื่อให้ตลาดหลักทรัพย์แล้วก็กสทช.ด้วยใช่ไหมอาจารย์หมายถึงว่าเป็นบอร์ดเป็นอะไรอยู่คณะกรรมการใช่ไหม
USO กองทุน USO ครับ
ใช่และแน่นอนเอเปกอาจารย์จะมีสัมมนาเนี่ยดังนั้นไม่เสียเวลาอาจารย์เอาเรื่องหุ้นมอก่อนมันมีช่องโหว่รอยเว้าอะไรมันถึงทำให้ตลาดทุนเกิดเหตุอย่างนี้ได้ครับอาจารย์ครับ
คือมันสองด้านนะ คือด้านการกำกับดูแลเนี่ย เราก็ ถือว่าเป็นมาตรฐานระดับโลกนะ
ฮะ
ไม่ว่าจะเป็นการทำงานของตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.เนี่ย
ฮะ ครับ
ถือว่าของเราเนี่ยค่อนข้างดีได้มาตรฐานนะฮะ
ครับอืม
ทีนี้สำหรับผู้เล่นในตลาดก็หมายถึงทั้งนักลงทุนทั้งโบรกเกอร์
ครับ
ทั้งผู้ที่เกี่ยวข้องกับตลาดหุ้น ก็ มันก็จะมีทั้งที่ได้มาตรฐานและมาตรฐานอ่อนแอผมใช้คำนี้นะ
ครับ
คือถ้าปัญหาเรื่องมอเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นปัญหาทางฝั่งของ ผู้ที่ตั้งใจจะ อาจจะพูดให้ชัดๆก็คือจะฉ้อโกงโบรกเกอร์อะฮะ
อืมโอ้อาจารย์เป๊ะ
เพราะ ว่า ธุรกรรมเนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนว่ามันค่อนข้างผิดปกติ
ครับ
แต่มันยากที่จะเอาผิดได้
อือฮึ
เพราะว่าถ้าเกิดไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่า ธุรกรรมจากฝั่งซื้อเนี่ย กับธุรกรรมจากฝั่งขายเนี่ยซึ่งผิดปกติเนี่ย
ครับ
มันเกี่ยวพันกันเนี่ย คือเหมือนเป็นการปั่นหุ้นทุบหุ้นเนี่ยนะฮะ
ฮะ
แล้วก็เหมือนกับถ้าพูดภาษาชาวบ้านหน่อยก็คือปล้นเงินจากโบรกเกอร์อ่ะ
อ่า
ก็คือซื้อแล้วก็ไม่ยอมจ่ายเงิน
ครับ
แล้วก็ปล่อยให้ถูกยึดไปเลย
อือฮึ
ซึ่งยึดไปเนี่ย หุ้นมันก็ไม่มีมูลค่าอะไรเท่าไหร่
ฮะ
เพราะว่าเราก็ต้องเข้าใจว่าหุ้นตัวเนี้ยโดยเชิงมูลค่าของบริษัทเนี่ย
อือฮึ
มันไม่ได้มาก
ครับ
นะฮะ
ครับ
แต่ว่าราคาเนี่ยมัน เคยถูกปั่นขึ้นไปให้มันสูง
ครับ
ฉะนั้นอันนี้มันเป็นเรื่องของความรู้คือนักลงทุนที่อยู่ในตลาดเนี่ย จำเป็นจะต้องเป็นผู้ที่ติดตามข้อมูลข่าวสารแล้วก็ ศึกษา หุ้นที่เราจะไปลงทุนอย่างแท้จริงนะฮะ
ครับ
แต่ทีนี้การที่โบรกเกอร์ไป ร้องเรียนกลต.ให้ยกเลิกธุรกรรมเนี่ย
อือฮึ
อันนี้มันก็ทำลำบากเพราะว่าเนื่องจากว่าในธุรกรรมทั้งหมดเนี่ยมันอาจจะมีธุรกรรมที่
ฮะ
เป็นธุรกรรมปกติคือไม่
อืม
ได้มีเจตนาจะมา ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องเนี่ยเขาก็จะอาจจะเกิดความเสียหายได้
ครับ
แล้วมันก็อาจจะทำให้ ความเชื่อมั่นต่อการลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยมันอาจจะเกิดคำถามขึ้นมาได้
ครับ ทีนี้อาจารย์ครับคือผมฟังคือผมอ่านจากรายงานในหลายๆฉบับเนี่ยนะครับ เขาใช้วิธีก็คือเขาซื้อขายหุ้นมอนี่แหละก็คือหุ้นตัวนี้ที่อาจารย์บอกเนี่ยแล้วก็ดิ่งฟลอร์ลงไปสองรอบนะฮะ2 วันติดกันแล้วก็ขณะเดียวกันฝั่งผู้ซื้อเนี่ยเขาก็เอาหุ้นมอจำนวนหนึ่งเนี่ยไปค้ำไว้ซึ่งมันทำให้ซื้อขายได้3เท่าของมูลค่าหุ้น
อันนี้ก็คือ share finance นะฮะ
ห้าห้า
คือ share finance เนี่ยตอนที่สมัยผมเป็นผู้บริหารซิตี้แบงค์เนี่ย
ครับครับ
ผมเคยดู unit นี้อยู่
ครับ
คือคนที่จะทำเนี่ยเขาต้องวิเคราะห์หุ้น
ครับ
ว่าหุ้นเนี่ยมี fundamental มีปัจจัยพื้นฐานดีจริงไหม
อือฮึ ครับ
แล้วก็หุ้นเนี่ยมันก็จะเหมือนสินทรัพย์เหมือนหลักทรัพย์อะที่เอามาค้ำประกันเพื่อกู้เงินไปได้
ฮะ ครับ
ฉะนั้นคนเอาหุ้นมาค้ำเพื่อกู้เงินไปทำอะไรก็ตามเนี่ยนะฮะ
ฮะ
ถ้ามันเป็นการเอามาค้ำแล้วเอาไปกู้เงินเพื่อทำในสิ่งที่เป็นธุรกิจปกติลงทุนอะไรที่ไม่ใช่เก็งกำไรหรือ ทำให้เกิดปัญหาเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรมันก็เหมือนหลักทรัพย์เหมือนสินทรัพย์ทั่วไปที่เอามาค้ำประกันเพื่อกู้เงินนะ
ครับครับ
แต่โดยปกติเนี่ยธุรกรรมของพวกที่อาจจะมีเจตนา ที่ไม่ค่อยถูกต้องนัก
ฮะ
นะเขาก็จะ
ครับ
over leverage
อ่า
over leverage คือกู้เยอะๆให้มัน
ฮะ
over เกิน
มูลค่า
มูลค่ามากๆถูกไหมแล้วก็คือพวกนี้คือเขาทำเพื่อเตรียมหนีอ่ะพูดง่ายๆครับ
อืมฮึ ห้าห้าห้าครับ ครับอาจารย์ทีนี้พอเล่าเรื่องไปแล้วฟังดูเหมือนง่ายคือพอเห็นเรื่องเกิดไปทั้งหมดฟังดูเหมือนง่ายแต่ตอนแรกเนี่ยถ้ามันเป็นอย่างที่ว่าหมายความว่าอย่างที่ต้องสงสัยอยู่ว่าผู้ซื้อกับผู้ขายเนี่ยร่วมมือกันหรือไม่คือต้องพูดว่าหรือไม่เพราะว่าเราเป็นคนนอกคือผมก็เป็นคนนอกอาจารย์ก็เป็นคนนอกในแง่ว่ามองเข้าไปเห็นเหตุการณ์ใช่ใช่
ใช่เราไม่ทราบ นะครับ
ถึงสงสัยแค่ไหนเราก็ฟันธงไม่ได้ไม่ใช่หน้าที่ของเรานะฮะอาจารย์แต่ถ้าเขาเป็นคนกลุ่มเดียวกันเนี่ยคือฟังดูเหมือนง่ายแต่ตอนที่วางแผนว่าเอาหุ้นไปกระจายฝั่งขายเอาหุ้นไปกระจายฝั่งซื้อเอาไปค้ำแล้วเพื่อมาซื้อคือทั้งหมดมันเป็นการมันต้องวางแผนใช้เวลาในการวางแผนทั้งหมดนี้แล้วก็ดำเนินการภายในเวลาไม่กี่วันเนี่ยคือหมายถึงหุ้นฟลอร์ลงไป2รอบแล้วคนก็มา
ครับ
match ซื้อไปแล้วก็ใช้หุ้นมอเช่นเดียวกันเนี่ยค้ำแล้วก็สุดท้ายเนี่ยถึงว่าจ่ายเงินไม่จ่ายเงินขึ้นมาทีบวก2แล้วโบรกเกอร์ก็ต้องเป็นคนจ่ายตามกติกาอาจารย์อันนี้ดูเหมือนมันเป็นช่องโหว่ที่เวลาเห็นแล้วเนี่ยเวลาข้อสอบเฉลยแล้วดูเหมือนง่ายแต่ก่อนเฉลยข้อสอบก็ไม่ได้คิดอาจารย์พอมองอย่างนี้แล้วมันจะมีช่องโหว่อะไรอย่างนี้อีกเยอะแยะไหมในเรื่องของตลาดหุ้น
คือกฎหมายเนี่ยนะฮะกฎหมายหรือการกำกับดูแลเนี่ย
ฮะ ครับ
ต่อให้ดียังไงมันก็มีช่องโหว่อยู่ดีนะฮะ
ฮะ
เพราะว่าคนที่มีนิสัยในทางที่โกงอ่ะ
ครับ
คืออยากจะรวยเร็วๆและใช้วิธีการโกงหรือทำสิ่งไม่ถูกต้องเนี่ย
ครับ
เขาก็ต้องคิดมาอย่างละเอียดอ่ะ
ฮะ
เพื่อให้เขาไม่ถูกจับได้หรือว่าต้องติดคุกติดตารางถูกไหมฮะ
ครับ
ก็ในสหรัฐอเมริกาหรือในยุโรปมันก็เกิด
อ่า
อยู่นะฮะ
เคสใหม่ๆอืมอืมอืม
ทีนี้ปัญหามันก็คือพอเกิดกรณีนี้ขึ้นมาเนี่ยทางการเนี่ยกลต.หรือตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็คงต้องไป นั่งพิจารณาดูว่ามันมีช่องโหว่ตรงไหนที่จะปิดจุดอ่อนนะฮะเพราะกรณีนี้คนที่ซื้อเนี่ย
ครับ
เขาปล่อยให้ถูกยึดอยู่แล้วถูกไหมครับ
ครับครับ
แล้วเขาก็จะไม่จ่ายเงินด้วย
ฮะ
แล้วก็อาจจะมีใครสักคนเอาเงินขนเงินออกไปแล้วนะฮะ
ครับ
แล้วก็ ถ้ามันเป็นบุคคลคนเดียวกันนะระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขาย
อ่าอ่าครับ
นี่คือกรณีถ้าเป็นอย่างนั้นนะฮะ
ใช่ครับเข้าใจฮะ
แล้วคนที่ซื้อเนี่ย ที่สมอ้างว่าเป็นคนซื้อเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะกลายเป็นบุคคลล้มละลายอยู่ไม่กี่ปีนะฮะ
อือฮึอืมอืมอืม
แล้วก็อาจจะไม่ติดคุกด้วย
ครับ
คือถ้าไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่า ตรงเนี้ยเป็นขบวนการ
อ่า ครับครับ
ทีนี้ประเด็นมันอยู่ที่การพิสูจน์นะฮะ
ฮะ
ครับ
ครับอาจารย์ทีนี้หมายความว่าตอนนี้พอเป็นข่าววันนี้ก็คือเหมือนปปงเบรกธุรกรรมมนะครับแล้วก็บอกว่าเอาละคือก็ใช้กฎหมายกฎกระทรวงปี63สั่งโบรกเกอร์ระงับจ่ายเงินคือตอนนี้เหมือนกับ คือเหมือนเห็นแต่ว่าเราจะเอากติกาหรือเอากฎหมายอะไรไปเอาผิดเขาได้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าต้องพิสูจน์หลักฐานให้ได้ใช่ไหมอาจารย์มันมีวิธีพิสูจน์ยังไงอะฮะอาจารย์ฮะ
ถ้าเขาเตรียมการมาอย่างดีเนี่ยมันพิสูจน์ยาก
ฮ่า
<laughs>
<laughs> โอ้
แต่ว่าจริงๆระบบ เทคโนโลยีเนี่ยระบบ AI ระบบเทคโนโลยีเนี่ย
ครับ
มันก็ควรจะตรวจจับได้นะฮะ
ครับ
ทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเราก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นปัญหาทางฝั่งโบรกเกอร์ระดับหนึ่งด้วย
ฮ่าใช่อาจารย์อืม
คือเวลาทำธุรกรรมเนี่ยทำไมถึงไม่ตรวจสอบดีๆเพราะมันรู้อยู่แล้วว่าเป็นหุ้นที่มันค่อนข้างไม่ปกติ
ครับ
ฮะ
อืม
ทีนี้ก็อาจจะเป็นเพราะว่าโบรกก็อาจจะต้องการมีรายได้ค่าธรรมเนียมใช่ไหมฮะ
ครับ
ยิ่งธุรกรรมซื้อขายกันเยอะๆก็ยิ่งได้ค่าธรรมเนียมเยอะ
เยอะอืมฮึ
พวกนี้ก็ต้องเป็นทำให้มันเป็นมาตรฐานให้หมดนะฮะ
ฮ่าฮ่า อาจารย์แล้วโบรกที่ผมเห็นตามรายชื่อเนี่ยโอ้ก็มีใหญ่ๆแล้วก็เสียหายกันเป็นพันล้านหรือว่าหย่อนหลายร้อยล้านเนี่ย คือโบรกเขาไม่เห็นเขาไม่ได้กลิ่นก่อนหรือไงอาจารย์หรือจะบอกว่าโบรกแหมไม่อยากกล่าวหาอะไรทั้งสิ้นแต่มันคิดจินตนาการไปได้นะอาจารย์คือพนักงานมันเราจินตนาการได้หมดใช่ไหมอาจารย์ในคดีที่มันเป็น
ไม่มันได้หมดนะครับคือจริงๆเนี่ยพนักงานก็อาจจะถูกซื้อก็ได้ใครจะไป
อืม อันนี้เราพูดแบบไม่ได้มีข้อมูลอะไรนะฮะแต่หมายความว่าขบวนการมันเป็นอะไรได้บ้างอันนี้อธิบายแทนกันไปก่อน
ใช่ใช่ คือพนักงานอาจจะถูกซื้อก็ได้
เออ
ฮะ
ฮะ โอ้อาจารย์
อย่างถ้าเราดูอย่างกรณีของสหรัฐอเมริกาที่มันเป็นเคสใหญ่ๆเนี่ย
ครับ
อย่างมีอยู่คนหนึ่งที่ไป ทำการฉ้อโกงเงินบรรดาชนชั้นสูงในสหรัฐนักลงทุนระดับสูงเนี่ย
ครับ
ที่เป็น เคยเป็นอดีต นั่งอยู่ในกลตของสหรัฐด้วยซ้ำไป
อ่าฮะ
อันนี้เขาก็ซื้อหมดนะครับ
ฮะ
คือเขาก็ให้ผลประโยชน์กับคนที่เกี่ยวข้องนะมันเรื่องมันก็ถูกทับเอาไว้อ่ะเงียบ
ฮะ อ่าอ่าอ่าที่อเมริกา
แมนดอฟอ่ะ
อือฮึฮะฮะหรือแม้แต่มีการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์แล้วก็สร้างหลักฐานเท็จอะไรก็ตามเห็นอยู่ใน Netflix อาจารย์ Inventing Anna อะไรก็มี
หรืออย่างกรณีเอลลอนเนี่ยเราก็อยู่ก็
อ่า
คนที่เกี่ยวข้องก็ยังไงให้ผลประโยชน์กับ ผู้ตรวจสอบภายนอกเอ็กซ์
อ่า
นะ
ครับ
จนกระทั่งบริษัทอย่างอาร์เธอร์แอนเดอร์สัน
ครับ
บริษัทตรวจสอบบัญชี
อ่า
ที่อยู่มายาวนานก็ยังต้องล้มละลายเลยในแง่ความน่าเชื่อถือ
ครับครับหรือแม้แต่อย่างคดีเมื่อเร็วๆนี้ที่มีบริษัทที่ซื้อร้าน retail ที่ขายเครื่องกีฬาอะไรสักอย่างใช่ไหมอาจารย์แล้ว มีซื้อขายหุ้นขาลงแล้วก็ปรากฏว่ามีกลุ่มประชาชนอันนั้นรวมตัวกันไปสู้กับ hedge fund แล้วก็ hedge fund ก็ถึงกับต้องเจ๊งไปคือมันมีเคสต่างๆที่แสดงถึงจุดโหว่ของตลาดหลักทรัพย์ที่ไม่ทันเทคโนโลยีหรือไม่ทันกลโกงสมัยใหม่อาจารย์มองประเด็นนี้ไงฮะ
ก็คือกฎหมายเนี่ยมันต้องมี ต้อง ปฏิรูปต้องเปลี่ยนแปลงไปตาม พลวัตปัจจัยต่างๆที่มันเปลี่ยนแปลงไปอ่ะ
ครับ
คือกฎหมายมันต้องให้ทันอ่ะทันเทคโนโลยีทันต่อกลโกงอะไรต่างๆ
ห้า ครับ อืมอืมอืม
เราก็ถือว่าตรงนี้ก็เป็นบทเรียนครั้งสำคัญนะฮะ
FM 105 Smile Thailand